ครับสวัสดีครับเรามาพบกันอีกแล้วนะครับกับหมากฮอตไทย ไก่เก้าฟ้านะครับวันนี้เราอยู่ในแอปหมากฮอตไทยขั้นเทพนะครับออนไลน์นะครับมาเจอผู้เล่นที่มีเรตติ้งอุ้ย 1,523 นะครับ แล้วไก่เก้าฟ้าจะไหวไหมเนี่ยนะครับก็ ลงสนามแล้วก็ต้องสู้นะครับ เดินขึ้นไปนะครับ เสริมตัวขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็ เป็นหมากกองโจรนะครับเนี่ยครับก็ไม่เป็นไรนะครับเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เสริมขึ้นไปครับ22ครับ ไปครับ24ครับ <coughs> ก็ตาต่อไปนะครับเป็นหมากหงายเดินครับ หมากหงายออกริมนะครับหมากกองโจรลูกนี้นะครับ ก็ไปนะครับ ถ้าเข้ากินเนี่ย ไม่เข้ากินหรอครับไปครับขึ้นไปคาไว้ไงครับ โอ้ต้องจะล่มอย่างเดียวนะครับตำแหน่งนี้นะครับ ตัวล่มพอไหมนะครับเดี๋ยวขอดูก่อนครับ ถ้าขึ้น26ไปเนี่ย โยน17ตัวล่มไม่พอนะครับ ก็ หรือว่าจะเดิน15ไปครับ เดี๋ยวเวลาหมดครับเหลือ21วินะครับ ก็จะพยายามคุมพื้นที่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ มาในตำแหน่งนี้นะครับก็ ไปต่อนะครับ โยน18ครับ คุมพื้นที่กลางกระดานไว้ก่อนนะครับ ดูอย่างเดียวนะครับตาล่มอย่างเดียวนะครับ ตาล่มเท่านั้นนะครับเพราะว่าจะมีจังหวะโยนที่ตา12นะครับ นี้ก็จะต่อเราแล้วนะครับ จะต่อเราแล้วไปครับ เวลาจะหมดครับ ก็โดนต่อนะครับ ตำแหน่งต่อไปวิ่งเข้าไปเลยไหมครับ ต่อกินครับ เวลาจะหมดนะครับ ไปครับ ตัวเลือกมีไม่มากนะครับ ก็ไปต่อครับ โทรศัพท์เข้านะครับอาจจะมีเสียงคุยกับภรรยาบ้างนะครับฮัลโหลว่าไงครับ
อยู่ไหมอยู่ตรงไหน ที่เดิมอยู่มองมัน ไม่ออกมาเลย
ตาต่อไปนะครับหนักหงายเดิมครับ
ส่งมันขึ้นรถไปแล้ว
อือฮึ จังหวะนี้ล่มได้ไหมครับ วิ่งเข้าฮอตดีกว่าครับวิ่งเข้าฮอตครับ
เออเอามาแค่นี้กันเล่นไปเถอะ
ไปครับ ก็จะมาเข้ากินเรานะครับ เราน่าจะเข้ากินก่อนไหมครับเข้ากินก่อนครับ โยนล่มได้ไหมครับนะครับ ล่มไปก่อนครับ ไปครับ จะได้ไม่โดนเข้ากินนะครับ กินตัวนี้แล้วก็ตกตานี้ครับ แล้วเราเข้าไปกินฟรีนะครับ <coughs> เราจะได้กินฟรีก่อนหนึ่งตัวนะครับ จะกินฟรีก็เป็นต่อนะครับ โยนเหมือนกันนะครับโยนก็ต้องกินนะครับ กินไปครับ กินคนละตัวไหมครับ กินคนละตัวไปเลยนะครับ ไปครับ ขอเข้าฮอต2ตัวนะครับคู่ต่อสู้นะครับยอมแพ้ไปแล้วนะครับก็เรามาต่อกันแผ่นที่2นะครับ แผ่นที่2หมากสีส้มเดินก่อนนะครับ ไปครับ ก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเป็นทรง5แต้มไปก่อนครับ เดินไป9นะครับ โอ้มาเป็นขากรรไกรครับ ไปครับ ก็เป็นทรง5แต้มนะครับ จังหวะนี้ ต่อทิ้งไปเลยครับ นะครับ เราว่าไม่ให้เป็นขากรรไกรนะครับไม่ค่อยชอบกรรไกรนะครับกรรไกรมันตัดนะครับจังหวะนี้ก็ไปนะครับ เข้ากินเขาแทง3ครับ นะครับ ก็นิ่งๆไว้นะครับนิ่งๆไว้นะครับเดินขึ้นไปครับ ขึ้นมาในตำแหน่งนี้นะครับถ้าเรากิน15เขาแทง18อ่ะ จะเกิดอะไรขึ้น เรากิน2เขากิน2ก็ลองดูนะครับไม่รู้ผิดพลาดประการใดหรือเปล่านะครับไปครับ ตำแหน่งนี้คงต้องโยนทิ้งครับ ทิ้งรับลงแม่น้ำนะครับอย่าไปแทรกกินนะครับแทรกกินโดนกิน2โดนกิน2ทีหลังนะครับ โดนกิน2กิน3ประมาณนี้เลยครับ ก็ไม่แน่ใจว่าเดินผิดเดินถูกนะครับก็ว่ากันไปนะครับ ก็จำเป็นต้องกินนะครับ กินแล้วทีนี้เราทำไงต่อครับโอ้โหติด2เหมือนเดิมนะครับ ติด2เหมือนเดิมก็ ไป9ครับป้องกันตัวไว้ก่อน ไม่งั้นผมจะเสีย2เสีย3นะครับ ก็มีจังหวะโยน11ได้นะครับ โอ้16มา11นี่ถ้าเมื่อกี้ ไม่ขึ้น9นี่ตายเลยนะครับ ก็คู่ต่อสู้ก็เหลือประมาณ25วินะครับ จะยังไงต่อนะครับตำแหน่งนี้นะครับ อ่ะเลือกที่จะเข้ามุมไปนะครับเข้ามุมเราก็ต้องเดิน 11นะครับ <coughs> ไม่มีทางเลือกนะครับ เดิน11คู่ต่อสู้ก็เหลือประมาณ7วินะครับต่อแล้วครับ นะครับ เข้าไปกินได้ไหมนะครับ ไปครับ เขาต้องเดิน27เท่านั้นนะครับงั้นผมจะกินฟรีนะครับ ไม่ใช่นะครับ ไปครับ ไปต่อนะครับตำแหน่งนี้นะครับ เมื่อกี้นี่ผมเดินผิดนะครับถ้าเขาเดิน27มา24ทำไงครับทีนี้นะครับ ถ้าอย่างนี้ได้นะครับเมื่อกี้ที่เราเดิน27มา24ผมแพ้นะครับเนี่ยนะครับไปครับ ตำแหน่งนี้ผมชนะแล้วนะครับ หมากฮอสก็อยู่ที่การผิดพลาดครับว่าใครผิดพลาดมากกว่ากันนะครับแต่ไก่เก้าฟ้านี่ผิดพลาดเยอะนะครับ ฝีมือไม่เท่าไหร่ครับแต่ใจรักนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับ โปรดรับชมนะครับด้วยความบันเทิงครับก็ฝากขอบพระคุณและสวัสดีนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ